วางกันก็ได้เอาสีเหลืองอันสีเขียวอัน เอาสีดำออก
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ นะครับนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ คุณพร แล้วก็พันเอกมนัสชมพูกุลนะครับสนั่นนะวันนี้ก็ นะเดินทางมาเนี่ยมา การข่าวที่เราได้มานะครับคุณ นะครับได้มีการซื้อรถใหม่ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหว นะฮะเฝ้า ใช้ในเรื่องของกล้อง license plate เนี่ยครับ ก็มี กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีการจับกุม ยาบ้า5 ล้าน
ครับก็เรียนท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 5ครับ นะครับ
ทำข้อมูลกับ profiling ของสำนักงานปปสนะครับ เรา
ชาติทำ เพราะในช่วงระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราจับได้ 10 กว่าคดี ทำ จึงขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นเนี่ย รถ
มีไหมน้ำยา น้ำยามาไหม
งั้นเดี๋ยวรอด่านตรวจก่อน การสกัดกั้นทางการจับกุมเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 300% นะครับ
นี่มันแพ็คเนี่ย
อย่าแกะ
ไม่ต้องแกะ
อยากจะดูภายนอก
ให้ดูภายนอกก่อนไว้วัน
จะดู
999นะที่มันต่างกัน นะ อันนี้กระสอบ
มีประเด็นสอบถามไหมครับ
ในเวร รับลงมา เป็นถือซอง ไหน
ทุกหน่วยนะครับขอบคุณทุกหน่วยขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับผม
บอกเอาคัตเตอร์มาหน่อยดิมากรีดให้ดูว่าเป็นขิง อำพรางโดยไปซื้อขิงเนี่ย
ทำกลาง
นะที่สันตินี้ก็ได้นะกรีดให้ดูกันนะอำพรางโดยเปิดให้ดู นะอันนี้นะ โอเคนะอำพรางโดยใช้ขิง ต่อ
นี้ เท่าสังเกตเมื่อกี้นี้คาดว่าจะไปส่งต่างประเทศเนี่ยตรงนี้ไปถึงต่างประเทศราคาประมาณเท่าไหร่
โอ้ถ้าไปถึงต่างประเทศนี่แล้วแต่ประเทศนะฮะราคาก็เป็น 10-20 เท่าขึ้นไปครับนะฮะตอนนี้ก็ยังพบว่ามีการ ลักลอบเนี่ยขนไปถึงอินโดนีเซียออสเตรเลียครับ นะฮะมาเลเซีย